สวัสดีนะครับ สมาชิกทอฝันการเกษตรทุกท่านนะครับ ผมขออัปเดต กล่องเมื่อวานนะครับที่เข้าใหม่แล้ว ผมได้ย้าย มาอีกประมาณ 50 กิโลนะครับ ผมก็ลุ้นอยู่ว่า เขาจะหนีไหมเมื่อคืนใส่รถปิกอัพมา แล้วก็มาดูช่วงสายๆนี่ก็ปรากฏว่า ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ดี เมื่อวานมาค่ำๆผมก็ไม่รู้ว่า ฝูงเขาใหญ่ขยันแค่ไหนครับอันนี้มาดูช่วงนี้ก็ ถือว่าขยันพอใช้ได้นะครับฝูงก็ใหญ่พอสมควร มาอยู่ตรงนี้ ปรากฏว่า อาหารก็เยอะพอสมควรครับได้ เกสรนะครับบินเข้ามาก็หลายตัวเท่าที่สังเกตดู นี่แหละครับมาทุกทิศทางเลยมาข้างหลังผมก็มี เขาจะบินจากข้างบนแล้วก็วุบลงเข้ามาข้างล่างนะครับ ถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ เกสรเยอะมากครับ บินอ้อมหลังมาก็มี เนี่ยอ้อมหลังผมไปนะครับเป็นฝูงใหญ่จริงๆนะเนี่ย ฝูงใหญ่พอสมควรทีเดียว เพราะว่าเมื่อวานผมก็ไม่ได้ดูว่าเป็นฝูงใหญ่แค่ไหนเพราะมันมืดแล้วนะครับ มันใกล้จะมืดมันใกล้จะเข้ารังหมด แต่สังเกตก็เยอะอยู่เนี่ย เมื่อวานเนี่ยสังเกตได้นิดนึงแต่วันนี้สังเกตได้เยอะนะครับว่าเป็นฝูงที่ใหญ่พอสมควร ก็ ถือว่าสำเร็จนะครับก็คือ ย้ายรังสำเร็จย้ายมา50 กิโลใส่ปิกอัพมาด้านหลังรถ กลางคืนนะครับเวลากลางคืนแล้วก็มาวางที่ใหม่ แล้วก็ที่ใหม่เนี่ยอาหาร อุดมสมบูรณ์พอๆกับสวนทอฝันนะครับ ก็คือ เอามาให้พี่นะครับพี่สาว ท่านอยากมีเอาไว้ผสมเกสรที่สวน บ้านสวนของท่านผมก็เลยยกมานะครับที่เข้าเมื่อวานนี้เองนะครับ เนี่ยนะครับเห็นผึ้งไหมครับ ก็อีกสัก 2 เดือนนะก็เก็บผลผลิตได้แล้ว เรามารออัปเดตกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครสนใจฟีโรโมนก็ 0918583719 ID Line ก็ 0918583719 ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ